สวัสดีครับก็มาครับ EP 200 นะครับ EP พิเศษที่เราจะ Q&A กันให้ทุกคนถามคำถามมาแล้วก็ผมก็จะเป็นคนตอบนะครับคำถามแรก พี่อายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่จุดพีคในอาชีพคืออายุเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยอายุ 35 แล้วแก่แล้วนะครับแล้วก็สูง 180 หนักตั้งแต่โควิดระลอก 3 นะครับน้ำหนักตัวผมก็ดีดไปอยู่แถว 85 86 แถวนู้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าตอนวิ่งมาราธอนเนี่ยอยู่ที่ 77 มั้งประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวพอถ้าโควิดมันหมดเนี่ยผมก็กลับไปออกกำลังกายไป weight training ไป cardio อย่างเงี้ยก็คงจะพยายามคุมร่างกายตัวเองอ่ะไม่ให้เกิน 75 ไม่ให้เกิน 75 อยู่แถวๆ75 คือดีสุดอย่างกลางๆคือ 77 ถึง 78 เนี้ยอาจจะอาการบาดเจ็บผมจะน้อยแล้วก็เล่นกีฬาได้ประมาณนี้แถวนี้คือดีที่สุดนะครับแล้วก็ จุดพีคในอาชีพในการเล่นบาสอยู่ที่อายุเท่าไหร่เหรอครับก็ ต้องบอกว่าผมเนี่ยมันต้องเล่าย้อนไปถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะผมไม่ได้ born to be มาเล่นบาสอ่ะ คือผมมาเป็นนักบอลมาก่อนผมเป็นนักบอลเดินสายเป็นนักบอลแบบเล่นฟุตซอลเล่นบอล7คนเล่นบอล9คนชิงถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ มันอยู่ปีหนึ่งอะนะตอนปวชผมเล่นบอลอย่างเดียวเลยแล้วพอขึ้นปี2ปี3เงี้ยเพื่อนเนี่ยมันไปต่อคณะการตลาดกันหมดเลยผมต้องไปเลือกผมก็เลือกเรียนคณะที่มันต้องใช้เกรดเพื่อเข้าไปเรียนอ่ะผมเลยในสมัยนู้นเนี่ย10 กว่าปีก่อนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรียนคอมเนี่ยคงไม่ตกงานผมก็เลือกไปเรียนคณะคอมแล้วก็แยกจากเพื่อนที่เตะบอลด้วยกันหมดเลย แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่เล่นกีฬาเลยไปติดอะไรนะไปติดเกมไปเล่นเกม Ragnarok Online อย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อน2คนเนี่ยมันเป็นคู่หูกันมันชอบชวนกันไปเล่นบาสเล่นสเก็ตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มาชวนเราตลอดนะแต่เราเป็นคนเตะบอลเราเล่นบาสไม่เป็นเงี้ยแล้วมันก็มาชวนเราจนเราว่าเอ้ยยอมใจอ่อนไปเล่นกับพวกมัน พอไปเล่นไปเนี่ย เล่นกันอยู่ 2-3 เดือนมั้งแล้วก็พวกมันเนี่ยไปติดหญิงเลิกไปหมดเลยแต่กลายเป็นว่า3เดือนนั้นอ่ะผมติดบาสไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เล่นจากนั้นมาเล่นกระล็อกกระแก๊กมาอยู่นั่นน่ะปวช2ก็ประมาณเทียบเท่าม.5 อย่างเงี้ยผมยังเพิ่งเริ่มเล่นเองปวช3อย่างเงี้ยม.6 ละสมมุติคนเล่นม.6 ต้องเก่งอะนะ ผมก็ยังไม่เคยแข่งขันเลยอะยังเล่นแบบเล่นข้างถนนกากๆอยู่เลยอะแล้วก็ได้มาเล่นกับผู้ใหญ่5คนบ้างในตอนม.6 อย่างเงี้ย แล้วก็แต่กีฬาสีผมได้แชมป์ตลอดนะและแชมป์แบบแชมป์ขาดด้วยแชมป์ชนะนักกีฬาโรงเรียนด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่เริ่มเล่นจริงจังอ่ะคือมหาลัยปีหนึ่งพอเข้าปีหนึ่งเนี่ย ก็ชอบเล่นบาสไปแล้วคือกิจกรรมการออกกำลังกายผมคือบาสเกตบอลละก็ไปชูตเล่นๆที่มหาลัยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคนนึงรุ่นพี่ในทีมมหาลัยเนี้ยก็ชวนมาซ้อมบาสมหาลัยผมก็นับว่าผมเล่นบาสจริงจังอ่ะอายุ19นะช้ามากเลยนะไม่ได้เริ่มแบบเหมือนเด็กเดี๋ยวนี้เลยนะอายุ19เนี่ยผมยังยิง3คะแนนไม่ถึงเลยอ่ะแล้วก็ตัวผมตอนนั้นเนี่ยสูง173มั่งมหาลัยอ่ะ173แล้วก็หนักประมาณ หนักประมาณ50อ่ะคือแห้งๆเลยอ่ะแล้วก็เตี้ยๆด้วยอ่ะคือไม่เหมาะกับการเล่นบาสอ่ะแล้วก็ไปเล่นนั่นอ่ะไปเล่นผมจะเล่าก่อนว่าผมชอบดูบาสตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมชอบไปนั่งดูบาสไทยแล้วก็จะจำทริคเขามาเอามาใช้เอามาฝึกเอามาปรับแล้วก็ดูบาสไทยสนุกมากตอนนั้นจะจำทุกคนแล้วเอามาปรับใช้คนที่เด่นๆอายุเท่าๆกับแก้วกนวัฒน์กิติพงศ์ผ่องสูนเนินวราวุฒิวุฒิกรพันธ์วรวุฒิพรหมคุณอะไรเนี้ยโหเยอะแล้วก็โย่งพานุรัตน์ฉัตรสิริยิ่งยงยอดบุกเกตเหล็กอันนี้คือคนที่อายุเท่ากันน่ะแต่ที่เขาเล่นที่คริสเตียนกับที่ทิวไผ่งาม อายุเท่ากันนะแต่สู้เขาไม่ได้เลยแค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่าเขาเก่งอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกนี้เป็นไอดอลมาตลอดแล้วก็พอเข้ามหาลัยเนี่ย ก็ตั้งใจซ้อมกับรุ่นพี่ก็คือเราจะมาซ้อมก่อนมายิงบอลกับลูกพี่ก่อนวันละ100 ลูกแล้วก็ซ้อมทีม3 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ประมาณเนี้ยวันหนึ่งก็ทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เสาร์อาทิตย์รุ่นพี่ก็จะพาไปลงทีมกับคนเก่งๆถ้วยคอถ้วยขออย่างเงี้ยปีนั้นปีเดียวอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ผมเล่นบาสแล้วเก่งขึ้นมากที่สุดในชีวิตเพราะว่าผมได้แข่งเยอะสุดได้เจอคนเก่งๆเยอะสุดเจอแบบพอเจอกันแบบได้ปะทะกันอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าเขาเก่งมากแล้วเราจะเรียนรู้จากเขาในสนามปีนั้นน่าจะเป็นปีที่ดูดีสุดแล้วแล้วก็ปีถัดมาพออายุ20ไปคัดเยาวชนแบงก์กรุงเทพมั้งวันนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีคนเป็นร้อยอ่ะแล้วก็คัดแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ใช้วินัยนี่แหละเข้าไปฝึกซ้อมฝึกซ้อมเล่นไม่เก่งก็เข้าไปฝึกซ้อมฝึกซ้อมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ใช้เวลา2 ปีในการเล่นบาสอย่างจริงจังก็ไปติดเยาวชนแบงก์กรุงเทพ20 ปีนะครับก็ไม่เก่งนะยังไม่เก่งนะตอนนั้นน่ะแล้วก็ขี้กลัวด้วยเวลาเจอคนเก่งๆอ่ะผมจะชอบเหวอชอบกลัวเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ความขยันอะไรเงี้ยเขาก็ให้ที่ความขยันแล้วก็ติดทีมนั้นไปก็ได้เล่นอยู่เจอทีมดีๆอะไรเงี้ยก็คนที่เป็นไอดอลเราเมื่อ2 ปีก่อนอย่างเงี้ยก็ได้แข่งกับเขาในเวทีนั้นอะไรเงี้ยได้เจอแก้วกนวัฒน์ได้เจอการนับเสมอใจอะไรเงี้ยคือพวกที่เก่งๆในรุ่นเนี่ยก็ได้แข่งกับเขาที่รายการ20 ปีเนี่ยแหละอันนี้ก็ยังไม่นับเป็นจุดพีคนะแล้วหลังจากนั้นพอจบมหาลัยเนี้ยบ้านผมยากจนไงผมก็เล่นบาสต่อไม่ได้ละผมก็ต้องเลิกเล่นบาสพอจบมหาลัยปุ๊บนะผมก็ต้องคือบ้านผมจนมากผมต้องเลี้ยงดูคุณพ่อกับคุณแม่ครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบ ต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยผมก็ต้องโฟกัสการทำงานไม่ได้เล่นบาสเป็นหลักเหมือนคนอื่นเขาตอนเย็นคนอื่นเขาไปเล่นบาสกันอย่างเงี้ยผมก็ ทำงานบริษัทญี่ปุ่นกว่าจะเลิกงานก็เลิกประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เข้างาน9 โมงนะแต่ว่ามันทำงานหนักมากอะไรเงี้ยแล้วก็ปาร์ตี้หนักด้วย ผมเลิกเล่นบาสไป2 ปีมั้งแล้วก็ค่อยกลับมามีโอกาสได้เปลี่ยนที่ทำงานแล้วได้กลับมาเล่นตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งที่ห้วยขวางมั้งผมว่าครั้งนั้นน่าจะเก่งที่สุดในอาชีพในการเล่นบาสแล้วเพราะว่าอายุด้วยแล้วก็ประสบการณ์มากขึ้นด้วยแล้วก็ไปเจอคนเก่งๆมีรุ่นพี่ดีๆสอนด้วยไอ้ตรงนั้นก็เก่งแล้วก็ไปเจอโค้ชเสงโค้ชแซกไปเจอพี่ๆทีมชาติอย่างเงี้ยได้ความรู้จากเขา ผมเลยมองว่าชีวิตผมมันบอกไม่ได้ว่ามันพีคสุดตอนไหนอะเพราะว่าผมต้องทำงานไงผมเลยไม่มีชีวิตที่แบบ เล่นบาส 100% อะคือถ้าผมได้ความรู้ตอนผมอายุประมาณ27 28 29อย่างเงี้ยไปใส่ความว่างของผมในตอนอายุ20อย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเก่งก็ได้ทุกอย่างมันไม่เข้ากันมันก็เลย ไม่มีช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้าถามว่าในความรู้สึกตัวเองว่าช่วงไหนดีสุดก็อายุประมาณ27 28เนี่ยดีสุดละได้เล่นบ่อยสุดได้เล่นบาสมากขึ้นแล้วก็มีความรู้เรื่องบาสจากโค้ชที่เก่งๆเนี่ยมากขึ้นอันนั้นก็จะเล่นบาสดีขึ้นไม่มั่วไม่ turnover เล่นเหนียวเล่นเป็นอะไรเงี้ยก็อายุประมาณ27 28เนี่ยแหละครับ พี่เคยแข่งบาสไหมนะครับก็แข่งบาสเนี่ยก็คือแข่งหมดแล้วอะแข่งทุกอย่างเท่าที่มันมีอะกีฬาสีก็เล่นทุกที่กีฬามหาลัยก็เล่นกีฬาราชมงคลก็เล่นแล้วก็สโมสรก็เล่นถ้วยคอสมัยก่อนก็เล่น 20 ปีถ้วยคอเล่นที่แบงก์กรุงเทพแล้วก็ถ้วยคออีกปีนึงเล่นทีมช้างแล้วก็เลิกเล่นไปพอเลิกเล่นปุ๊บกลับมาเล่นเป็นเปลี่ยนยุคละถ้วยหายไปเป็นดิวิชั่น2ก็มาเล่นกับห้วยขวางอะไรเงี้ยแล้วก็เคยมีโอกาสได้เล่นลีกอาชีพอะไรเงี้ยก็เคยเล่นหมดเคยแข่งหมดก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่สนุกสนุกที่เป็นที่จดจำนะก็เคยไปแข่งที่จันดีอันนี้ผมชอบมากแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยในทีมผมเนี่ยมีแต่แบบพี่ๆทีมชาติหมดเลยพี่โสพลพี่มานะพี่นพพี่คานูที่อยู่ในทุกวันนี้แล้วก็เล่นกับชุดนั้นน่ะคือเป็นชุดที่เล่นสนุกมากแล้วก็ทุกคน support เราอะไรเงี้ยการได้เล่นกับคนเก่งๆอ่ะจะทำให้เราเก่งขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงมากๆพี่ๆชุดนั้นเนี่ยคือถ้าเล่นกับทีมอื่นอ่ะคุณเลี้ยงไปตันอย่างเงี้ยไม่มีคนมาช่วยอ่ะแต่ถ้าเล่นกับคนแบบระดับทีมชาติอ่ะคุณเลี้ยงไปเหมือนจะตันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนมา cover มีคนมาช่วยคุณตลอดแล้วก็เวลาคุณวิ่งไปอย่างเงี้ยคุณจะได้บอลแบบหลุดเลยอ่ะหลุดแบบไม่มีใครกันคุณเลยแล้วก็ขึ้นไป lay up อ่ะอันนี้คือเวลาเล่นกับแบบพี่ๆทีมชาติมันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งของบาสเกตบอลนะครับก็เลยเนี่ยแข่งขันมาก็มีประมาณนี้โอเคคำถามต่อไปนะครับก็คือทำเพจเพราะอะไรอะครับจริงๆเพจใต้แป้นเนี่ยคือมันมีพี่2คนนะครับถ้าเราดูในโลโก้เนี่ยมันจะมี3คนใช่ไหมมันจะมีพี่2คนก่อนหน้านี้เขาไม่ประสงค์ออกนามนะเขาเป็นคนก่อตั้ง2คนเป็นคนเริ่มคิดด้วยกันโดยมีคอนเซปต์ว่าอยากทำเพจสักเพจหนึ่งซึ่งให้เพจเนี้ยเผื่อวันหนึ่งมันเติบโตได้เป็นเหมือนขอบสนามอันนี้คือหมุดหมายที่พี่2คนนี้เขาตั้งไว้นะครับอยากจะทำเพจเข้าถึงง่ายกระจายข่าวสารบาสไทยบาสต่างประเทศเพราะว่าเรา3คนเนี่ยรู้เรื่องบาสไทยลึกมากก็เลยอยากจะทำเพจบาสไทยเนี่ยแหละแล้วก็แบ่งปันข้อมูลคนอื่นซึ่งสุดท้ายเนี่ย ก็แล้วก็เขาก็มาชวนผมเนี่ยให้ผมมาช่วยทำเรื่อง NBA เป็นหนึ่งในแอดมินเป็นคนเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของการทำเพจส่วนผมเนี่ยในวันนั้นที่ตอบตกลงแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือเมื่อก่อนผมเคยเขียนคอลัมน์ให้สยามกีฬาผมเคยเขียนคอลัมน์พวกเรื่องบาสไทยเรื่องประวัตินักบาสอะไรอย่างเงี้ยเป็น เป็นเล่มๆเลยถ้าใครทันเรื่องหนังสือบาสเล่มยุคหลังอ่ะอันนั้นอ่ะผมจะเขียนประมาณ 30% ของหนังสือมั้งผมเขียนอยู่ผมก็ทำได้ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราก็น่าจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้นส่วนเรื่อง NBA อย่างเงี้ย ก็ทำก็ลองดูเอามาลองดูไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ค่อยๆฝึกไปก็ลองดูแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ มีเรื่องอะไรอีกนะอีกจุดหนึ่งก็อ๋อจำได้คือเคยมีเรื่องบาสไทยที่เขาจะแข่งกันนะครับเหมือนทีมชาติอ่ะทีมชาติกำลังจะแข่งกันอย่างเงี้ยแล้วก็คือเราอยากจะให้ทุกคนน่ะคนอื่นน่ะทั่วๆไปอ่ะได้รับรู้ข่าวสารทีมชาติไทยเว้ยเราก็เลยทำข่าวแบบเราเขียนเป็นหนังสือแบบเขียนเป็นหนึ่งคอลัมน์ดีๆเลยอ่ะแบบข้อมูลแน่นๆเลยอ่ะแต่ว่าส่งไปตามเพจที่มันดังๆอยู่อ่ะ ทั้งๆที่รู้จักกันนะบอกเฮ้ยช่วยเอาไปลงเลยเดจะได้แบบคนจะได้รู้จักบาสไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่สะดวกลงให้กันนะครับเพจบาสเนี่ยแหละเขาก็ไม่สะดวกลงให้กันเราก็คิดว่า ถ้าวันนึงเรามีโอกาสทำของตัวเองมีโอกาสทำแล้วมีคน follow อย่างเงี้ยเราก็จะได้เป็นกระบอกเสียงบ่งบอกเรื่องข่าวบอกข่าวสารบาสไทยให้คนอื่นรู้เรื่องอันนี้ก็ยังเป็นจุดมุ่งหมายแรกและจุดมุ่งหมายเดียวอยู่นะที่ทำอยู่ทุกวันนี้ซึ่งทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมถึงไปทำ NBA มากขนาดถ้าไปดู YouTube หรือ Facebook เนี่ยทุกอย่างจะเป็นเรื่องบาสไทยหมดนะครับจะเริ่มจากบาสไทยหมดเลยแต่ว่าที่ตอนหลังมันกลายมาเป็น NBA ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมก็มีความคิดว่าถ้าผมทำของที่คุณไม่ได้สนใจอ่ะเช่นบาสไทยออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้ engagement น้อยใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมยอมเอาเวลาส่วนตัวเนี่ย5 6 7 ชั่วโมงเนี่ยไปทำ NBA ให้แบบสุดกู่เลยอ่ะให้แบบผมเป็นเบอร์ต้นหรือว่าเบอร์แบบ top three top 4ในประเทศไทยอย่างเงี้ยที่แบบมีคนติดตามเราจริงๆแล้วก็รู้ว่าเราแบบมีข้อมูลจริงๆอ่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็เอาข่าวสารบาสไทยที่เราตั้งใจทำเนี่ยเอามาส่งให้คนพวกนี้คนพวกนี้ก็จะรับรู้ข้อมูลมากขึ้นอันนี้คือความตั้งใจเลยทุกวันนี้ที่ผมทำ NBA ให้คุณดูเนี่ยผมหลอกคุณอยู่นะผมแม้ว่าผมจะทำวันละ 6-7 ชั่วโมงนะผมหลอกคุณอยู่นะถ้าวันหนึ่งบาสไทยมันมีข้อมูลน่าสนใจผมจะเอาบาสไทยเนี่ยมายัดเยียดให้พวกคุณดูนี่คือจุดมุ่งหมายที่ผมทำเพจแล้วก็ทำ YouTube อยู่ทุกวันนี้นะครับ5ผู้เล่นที่เก่งที่สุดตลอดกาลใช่ไหมก็ง่ายๆเลยจอร์แดนโคบี้เลบรอนเจมส์แช็คเคอร์รี่อันนี้คือ5ที่สุดตลอดกาลสำหรับผมนะครับแล้วคำถามต่อไปนะครับ5ผู้เล่นที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันใช่ไหมในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะผมเอาเป็นแบบว่าปัจจุบันไปค่อนอนาคตเลยถ้าปัจจุบันมากๆเนี่ยมัน30หมดละผมเอาอนาคตเลยผมให้เทยังบูเกอร์เททัม ดอนซิตแล้วก็แบมอเดบโยอันนี้คือทีม5คนปัจจุบันของผมนะก็จะประมาณนี้แหละครับ